กลุ่ม
ตาพูดไม่เพราะ
ไม่
อืม
เออ
ก็บอกเลยว่ากลุ่มที่ที่ยังเหนียวแน่นยังรักหลวงตามากขึ้น
ที่จริงกูนะพูดเพราะนะ
อ้าว
ครับ
เออ
ตอนนี้มึงรู้ไหมว่าคนรักหลวงตาเยอะนะ
อ่า
ครับ
คนรักกูเยอะนะ
ครับ ดูจากใส่บาตรเมื่อวานโอ้โหล้นหลามหลวงตาต้องมีพัก
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้
ครับ
หลวงตาขอบอกว่ารักน้อยๆ
อ่า
เออ
ก็ให้นาน
ครับผม
ครับไม่ต้องรักมาก
สายัน
ๆอ่าอ่าสยันสัญญาก็ขอขอบกราบ <laughs>
<laughs>
ได้มีรักแฟนเพลงประมาณนี้
ครับ
ครับ
อ่าจริงๆเรามีความ อ่าอ่าเราอยากเห็นคนมีรอยยิ้ม
อืมใช่
ดูดีๆเนาะ
ไม่อยากให้คน
อืม
หลวงตาพูดถึง คนพี่น้องที่เราอยู่ชายแดนมึงเห็นไหม
ครับ
ครับ
เขาไม่เป็นอันกินอันนอนหรอก มึงเชื่อไหม
อืม
อืมเราเห็นตรงนี้เออ
อ่า ลองลองดูดีๆนะ
ครับ
ไอเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยโอ้ยสู้ๆอย่าไปเยอะมัน
อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้
แล้วคนชายแดนก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วเนี่ย
กูเห็น กูเห็นแล้วเกิดแต่ไอ้นี่ไม่ไปนะ
อ่า
ครับ
อ่ะป้าพวกเราไปสู้ด้วยกันไม่ไป
เพราะเพราะจับแล้ว
แต่ โอ้โหประมาณนี้แต่คนอยู่หน้าแนวจริงๆเนี่ย
เออ โอ
โอ้โหผ้อมหมดแล้วตอนนี้หลอนแล้ว อ่า
<laughs>
อ่าอะไร เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดอะไรจะมาวันไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหม
เขาผวาดผวาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหใจพิการอาหารไม่ย่อยแล้วตอนนี้แถวนั้นอ่ะ
<laughs>
จริงนะ
ครับ
อ่าแต่แต่เราเราไม่ชำนาญในการรบแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจได้หลวงตา
เออ
เนี่ยตรงนี้ส่วนสำคัญเนี่ยนะ
เออใช่ นี่นี่นี่คือสิ่งที่ดีสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจ
ครับ อืม
เราให้กำลังใจ ทหาร
ครับ
ใช่
ที่อยู่แนวหน้าและก็ประชาชนเพื่อนของพวกเรา
<coughs> อืม
ใช่
ชาวไทยที่อยู่ ตามแนวชายแดนเห็นไหม
ครับ
เออ
เออเราส่งความสุขความ
ช่วยเหลือ
อะไรให้เขาทุกอย่าง
ครับ
อืม
นะว่าพวกเราไม่ทิ้งเขา
อืม เออ
เนาะ
ครับ
กลับไปนี้เนาะหลวงตาจะ กลับไปเข้าไปอยู่
ครับ
อ่าพอไปดูนี่คือการให้ความรู้สึก
อืมสำคัญ
มันมันไม่ใช่สิ่งของหรอก
ครับ
ครับ
ว่าเราให้กำลังใจนะเรา ไม่ทิ้งเพื่อนนะพวกเราเนาะอะไรประมาณนี้
อืม
หลวงตาไปดูหน้างานก่อนที่มีการปะทะด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ครับ
ก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอเออ
ไปด้วยครับ ครับ
แหม
ไปไหนไปด้วยครับเกาะขาหลวงตาแล้วครับ
เออ ก็มึงไม่ไปกูจะไปยังไงมึงขับรถอ่ะ จริงไหมมึงอยู่แนวหน้ากูด้วย จริงไงล่ะ
ก็ก็ขึ้นไปเนินแบบยุทธศาสตร์ก็เลยนะ
เอ อ
เออ
ไปไปไปหมดแหละเนาะ
อ่า
แม่ไปด้วยกัน
<laughs>
เออ เฮ้ยมีคนดูไหมเนี่ย โอ้ทำไมคนดูน้อยจังวันเนี้ย ฮะอืม ไม่ไม่ปกติมันต้องดูสองสามหมื่นแล้วนะ
<chuckles>
แต่ความรู้สึกผมจากงานเมื่อวานนะครับหลวงตาเหมือนหลวงตา
อ่ะให้
หลอมรวมใจของคนทั้งเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยไปรบกันที่หน้าแนวกันหมด
ใช่
ใช่
ผ่านผ่านตัวเขาอ่ะ
ผ่านตัวเนี้ย
ใช่
เออ
นะเชื่อไหมว่าหลวงตากลับไม่ได้สนใจเรื่องเงินสิบห้าล้านนะหลวงตาพูดอย่างนี้เลย
อืม
เออ
หลวงตา แสดงให้เห็นเป็นสัญลักษณ์มากกว่าว่า อ่าอ่าอย่านะ
ครับ
พวกเราเนี่ย
ยังรวมใจ
นะ เ
สามัคคีกันทั้ง
อยู่
ออ
ทั้งชาตินะ
ใช่ทั้ง
เออ
เออ
ชาตินะ
ทั้งเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย
อ่าใช่เห็นไหม
ลบลบคนละรูปแบบแต่ลบ
ใช่
เอ่อ
นี่คือแบบแบบแบบหนึ่ง
เป็นลบรวมกัน
พลังสามัคคี
เนาะ
อืม
สำคัญจริงนะเออ
อ่าหลวงตาว่าเห็นไหมกำลังใจทหารเนี่ยหลวงตาว่าอ่าหลวงตาให้ใจไปหมดเลย
เออ
อืม
พวกเราชาวไทยให้ใจไปหมดเลย
ครับใช่
ครับ
พวกเราเนี่ยเหมือนประกาศบอกมึงอย่านะ
อืม
อืม
อ่ากูพร้อมจะเข้าหลุมหลบภัยแล้วนะ
อา <laughs>
อย่าจริงจังนะ เดี๋ยวตึงเครียดมากนะจริงไหมมา
อาใช่
ครับ
อ่าอย่าง
อ๋อ
พลตรีนัทเขาพูดอ่ะอย่ากังวลไปเลย
ครับ
เออเมื่อวานเขาพูดอยู่เนาะ
เห็นไหม
ครับ
เออ
อ่าท่านพูดดีมาก
ครับสอง
อืม
ท่านบอกว่าเออ
ข้อ
อ่าท่านพูดแบบโอ้โห นะจะเอายังไงอะไรก็ได้
เออจะเอาท่านท่านพูดสองข้อเมื่อวาน
ประมาณนี้ถ้าเป็นหลังหลวงตาพูดอ่ะ
อา
พร้อมที่จะรบ
ไม่ต้องกังวล
ถ้ามึงจะดีดีนะ
แล้วพร้อมที่จะสันติวิธี
ถ้ามึงไม่ดีมึงเอาเลยมึงจะเอายังไงกับกูอย่างเงี้ย
อืมหรือมึงจะเอา
เออ
หรือมึงจะอ่า
ใช่ ใช่ใช่ท่านพูดอย่างนั้นนะ
อันนี้ต้องให้พงเทพ
เออ
อ่ากูได้ยินบ่อยพงเทพ หรือมึงจะเอา
แต่ถ้าใช้สันติวิธีเขาเขาขอให้มีความจริงใจนะ
ใช่ใช่ท่านพูดดีมากเมื่อวานเนี้ยที่เมืองโบราณหลวงตาฟังนะ
เออ ครับ
อ่านะนัดพูดดีมากเลยว่าโอ้โหนะ
เออ เนี่ยพูดสองข้อเนี่ยหรือมึงจะเอา
เหมือนส่งสัญญาณอะไรไปอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
เออ
ว่าทหารไทยชาวไทยเราพร้อม
ครับ
อืม
พวกเราไม่เบียดเบียนใคร
ครับ
เออ
เห็นไหม
อืม
อ่าพวกเราไม่ได้ไปเบียดเบียน
ใช่
กัมพูชาหรืออะไรเลย
แต่แต่พวกเราก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะหลวงตา เพราะว่าเราอยู่ในประชาคมของโลก
ใช่
นะครับ จะทำอะไร จะขยับอะไรเนี่ย มันต้องมีกลยุทธ์ มีอะไรต่างๆ
ไม่ไม่ต้องมีหรอก
ครับ
อืม
ถ้ามึงซัดกูกูซัดมึงเลย
อ๋อ อา ถ้าอย่างนั้นโอเคหลวงตา
นะจริงนะ
เราจริงใจเสมอ
จริง ใช่
พร้อม
เออ
นะ
ที่จะซัด
อ้าว
นะ
แล้ว แล้วก็มีหมูกระทะ
มา ใช่
คอยต้อนรับกลับบ้าน
อ่า ประมาณนี้นะเออ
<laughs> พวกสำหรับพวกเราอะ
เอาจริงพูดอย่างเมื่อวานเนี้ย
เออ
เออครับ
มัน มันมันมันเหมือนกับเราเรารู้อยู่ว่ามันเป็นการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
อืม
เรารู้
ใช่ ใช่
นะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องผลประโยชน์กันมากกว่า
อืม
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าคนชายแดนลองเอาพวกนั้นมานอนอยู่ชายแดนลองดู
อา ครับ
อืม
จริง
เขาจะหวาดผวาเลยนะ
ใช่ไอ้ประชุมเนี่ยมึงอย่าเพิ่งมาประชุมแล้วหนีนะ มึงมานอนอยู่ชายแดนสักอาทิตย์หนึ่งมา
เออ
ประชุมกันเลยเดี๋ยวกูจะสร้างหอประชุมให้
อืม
กูจะเอาน้ำเอาข้าวไปเลี้ยงด้วยเอา
อา เอาเอาช่องอานม้าเลยนะ
เออ
อ่า
หลวงตา
กูกลัวมึงหลอนไปก่อนเขาอะ มึงรู้ไหมคนที่ทำงานอยู่หน้าจริงๆอะ
อืม
นะจริงไหม
ครับ
ครับ
อืมนี่กูยังว่าเลยนะถ้ามันปะทะจริงๆกูยังวันนั้นกูยังเชิญชวนพวกเกจิเลยได้เป็นโอกาสของท่านแล้ว นะจริงไหมอ่าท่านแจ้งเกิดได้แล้วงาน
โชว์
หลวงตาครับผมเอ่อเอ่อ
นี้อย่างเงี้ย
มานั่งคิดดูอะครับว่าหลวงตาทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับทีนี้พระพระสงฆ์ของเราเองเนี่ยพระไทยทั่วประเทศเลยเนี่ยทุกวัดเลย
อ่า
ทั้งที่เอ่อเป็นระดับใหญ่ระดับเล็กเนี่ยก็สามารถจะช่วยเอ่อเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้
ในเมื่อหลวงตาทำเป็นเป็นตัวอย่างแล้ว
อ่าหลวงตามองว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าละชั่วทำดี
ครับ
จริงไหม มันไม่ผิดหรอกถ้าเราทำดี
ใช่
ทำที่เป็นกุศล
ครับ
ทำไหนที่เป็นกุศลควรเจริญขึ้น
อืม
ไม่ใช่อย่างนี้หรือ
อืม
จริงไหมไม่ใช่ว่าหน้าที่ของคนนั้นคนนี้
ครับ
อืม
อืม
เราต้องช่วยกันเนาะ
จริงไหม อ่าจริงไหมล่ะ
เออ ครับ
บางรูปไปอ่านนะ อ๋อ นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ อยู่เฉยๆดีกว่า
อืมโอ้
อืม
บางบางคนที่มาเสนอหลวงตาให้หลวงตาเป็นที่ปรึกษาว่าเราศาสนาเราเราต้องต่อต้านอย่างนี้นะ
อืม
หลวงตาต้องเป็นที่ปรึกษาแต่พอไปจะพากูไปปีนนั่นปีนนี้กูก็ไม่อยากไปละ
ครับ
นะอันนั้นมันไม่ถูกต้องที่จะไปแก้ปัญหา
อา
จริงไหม
ครับ
นั่นไม่ใช่หนทางเนาะ
มันประมาณเนี้ย
เออ
อืม
แต่ทำไมต้องไปประท้วงอย่างนั้น
อืม
ประท้วงแล้วไปด่าคนอื่นอย่างนั้นมันไม่ใช่
อืม ครับ
มันไม่ใช่หลักการของศาสนาที่จะ เราเหมือนพระพุทธเจ้าว่าเอาชนะความชั่ว
อืม
ด้วยความดีด
อืม้
วยการทำดีเอาชนะการโกหกด้วยความจริง
ครับ อืม
ครับ
เห็นไหม
ครับ
อ่าเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธเห็นไหม
อืม
ท่านพูดอย่างนี้นะ
อืม
ใช่ไหม อย่างหลวงตาก็ทำเป็นทำดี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 เพื่อจะสู้สู้กับความไม่ดี
ครับ
เข้าใจไหม
ที่ทำทุกวันเนี่ยเนาะ
เพื่อจะสู้กับความไม่ดี
ครับ
อืม
แม้พวกมึงก็อย่าพึ่งมาเนี่ยแหละมัน
ยังไงอะเนี่ยเอ๊ะ
แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชก็ก็ทำแล้ว
มา มา
ที่ว่าเอ่อ ลงบริจาคแสนหนึ่ง
อ่า
ครับ
ให้กับที่ไปสร้างกำแพง
อ่า
ท่านก็ทำ
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
ตัวเอ่อสังฆราชาก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว
ใช่
หลวงตาก็ทำเป็นตัวอย่างแล้ว
ใช่
เนี่ยก็อยากจะให้พระสงฆ์ลุกขึ้นมาทำบ้าง
และครูบาอาจารย์ หลายๆองค์ก็ไปทำนะหลายๆรูป
ครับ
ผมเห็นหลวงปู่เยื้อนไป
หลวงปู่ใช่
นั่ง
ใช่หลวงปู่เยื้อนก็ทำ
แทรกเตอร์
อ่าใช่
แล้ว
อืม
ท่านยังหิ้วอ่าอะไรนะ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
น้ำ
ไปเลยนะ
น้ำเกลือ
เกลือไปด้วยเลยเห็นไหม
อ่า
ว่าข
<laughs>
อ่า
นาดไหนเนาะ
อ่า
อืม
อ่า
ฮะ
แสดงว่า ก็เป็นกิจ
เออ
พระ
ของสงฆ์แล้วล่ะ
เดี๋ยวกูจะใช้ทั้งสองข้างนะ
ใช่ไหม
อ่าไม่ อ่าอ่าครูบาอาจารย์ก็เข้าไปทำตั้งแต่ต้นนะ
ใช่
อย่างพวกอาจารย์ก้อง
อืม
พวกอาจารย์ก้องเห็นไหม
อ่า
พวกอาจารย์ก้องอาจารย์ลายนะ ไปตั้งแคมป์นอนอยู่ที่นั่นเลยเทปูน
โอ
อืม
้
ทำถนนเนี่ยอยู่ช่องบกเดี๋ยวนี้
สาธุ สาธุ
ครับ
จนเขมรเอาไปบอกว่าเป็นพระเขมร
โอ้
จริงๆที่จริงไม่ใช่นะ
ครับ
อืม
เราต้องมาแก้ข่าวใช่ไหม
อ่า เอาแหมไปเคมพระที่เทถนนอยู่ ดูที่เขมรมันนะ พวกอาจารย์ก้องเลยกลายเป็นพระเขมรไปเลยนะ
<chuckles>
ต้องต้องทหารต้องเอาเอามาบอกว่านี่คือพระไทยที่กำลังสร้างถนนอยู่ที่ภูมะเขือที่ช่องบกเข้าใจไหม
คือตอนนี้ผมเชื่อเลยว่าพระหลายๆรูปหลายๆสายเนี่ย ก็อยากจะให้หลวงตาเนี่ยนะเป็นเป็นคนช่วยฟื้นฟูขึ้นมานะหลวงตา
ไม่ต้องหรอกหลวงตาช่วยอยู่แล้วช่วยช่วยทุก
อย่างน้อยฝากความหวัง
ช่วยศาสนาแล้ว
ฝากความหวังนะฮะ
ใช่ใช่ใช่นะอืมนะหลวงตาช่วยเต็มที่ทำเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะไม่ต้องมาอ่านั่นเลยหลวงตายังไงหลวงตาก็ทำอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วหลวงตา อยากให้ อ่าอ่าศาสนาของเรา นะในมุมมองอ่าที่สว่างไสวมากกว่านี้
ครับ
ไม่ใช่คลุมเครืออึมครึมกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออมันรู้สึกอ่า
ก็ ก็อาศัยเมืองโบราณด้วยเนี่ย
เออมันต้องใช่สิ
อืม
ครับ
นะไม่ใช่อาศัยเมืองโบราณอย่างอาศัยเงินของเมืองโบราณด้วย
นี่ถูกต้องไง
นี่
อ่า
เพื่อที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ไง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับ
นะเออทำไม ทะลุสิบล้านไวจังก็เมืองโบราณอย่างเดียวหกล้านแล้วอ่ะ
อืม
โอ้
เข้าใจไหม
ใช่ใช่
ครับโอ้สาธุ
เออแล้วก็ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปอีกสองสามล้านอ่ะ
โอ้
เข้าใจไหม
ครับ
อ่า มันก็รวมๆเข้าไปมันเก้าล้านกว่าแล้วสิบล้านแล้ว
โอ้
ใช่ไหมมันไม่ทะลุได้ยังไง
ครับ
ถ้าได้สักห้าสิบล้านนี่ทำถนนถึงพนมเปญเลยนะอาจารย์
แต่ตอน มึงอย่าพูดถึง
อาจารย์
ก็ ก็จะอยากให้ประชาชนคนไทย
เอาอย่าพูดถึง เอาให้มันถึงสิบห้าล้านก่อน นะ ตอนนี้เขานึกว่าวันเดียวทะลุสิบกว่าล้าน
อ่า
ครับ
วันนี้เงียบ
คนนี้
โอ้
อืม
รู้ไหม เลยไม่มีคนโอนเลยเลย
อืม
กูเลยว่าเอาให้มันถึงสิบห้าล้านนี่ก่อน
โอ้เอา เอาเอา ก็ไงช่วยบอกเขาหน่อยอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหม
ให้แกบอกบอก
นี่เห็นบอกว่าวันเดียวนี่เขาคิดว่าวันนี้คงล้นแหละ
อ่า
ครับ แต่เปล่าเลย
กูเห็นแล้ววันเนี้ยเฮ้ยทำไมมันอืดอย่างนี้วะ
อ๋อทำไมมันนิ่งจังไงอ่ะ
ใช่
อืมครับ
เออ
นะ
หรือเขารอรอกดอยู่อะรอฟังหลวงตาอยู่นะ
อืม โอ้ไม่รู้อย่าให้กูรอนานนะ ตอนนี้กูเริ่มแล้วนะ
เริ่มบาดเสียวใช่ไหม
เริ่มบาดเสียวแล้วแหมบางคนมาถามกูว่าถ้าเงินเกินไปเอาไปทำอะไร
เออ
กูบอกว่ามึงไม่ถามว่ามันกูเต็มหรือยัง
<laughs>
ถ้ามันไม่พอล่ะมึงจะให้กูทำยังไง
เออ
พร้อมไหมหลวงตา
เอออะ
พร้อมไหมครับพร้อมพร้อมรถเขาไฟแนนซ์
ยัง เออกูเลยว่ากูพอกูพร้อมนะ
อืม อืม
ครับ
กูจะไงกูต้องเติมให้เต็มถึงพอไม่พอก็
อ่า
ครับ
กูต้องเติมให้เต็มวันที่เจ็ดเนี่ยกูต้องมอบสิบห้าล้านให้เต็ม
ครับ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
อ่า ทำอะไรเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ขอบอกว่ายังไม่พอ
<laughs> ว่า
ใช่
ครับ
นะ
หลวงตาจะไปมอบเงินที่ไหนครับที่
อ่า ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลย
โอเควันที่เจ็ดใช่ไหมครับหลวงตา
วันที่เจ็ดนะ อ่าแล้วก็จะมอบด้วยกันกับโครงการพระป่าสบท ของตำรวจด้วยอ่านะ
อ๋ออ๋อ ครับ
อ่าแปดจังหวัดนะ
หลวงตาพูดสักนิดนะครับโครงการนี้ เป็นยังไงครับหลวงตา
โครงการสบทนี่คือผ้าป่าเบาะแส
ครับ
แต่ไม่ไม่ใช่เบาะแสไปแจ้งจับพระนะ
นี่นี่มันฟังแปลกๆนะเนี่ย
อ่า เบาะแสนี่หมายถึง เบาะแส อ่าเรื่องอุบัติเหตุเรื่องจราจร
ครับอ๋อ
คือตอนนี้เรานำร่องที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
อืม
อ่าที่หลวงตาทำมาอ่าปีปีปีสองปีแล้วล่ะใช้เงินงบแค่ปีละหกหมื่นบาท
ครับ
อ๋อ
หลวงตาเป็นคนออกไป
อืม
ครับ
และทำแล้วทีนี้มันลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เออมา อ่า
ทีนี้ ทีนี้หลวงตาเห็นประโยชน์ว่าจะขยาย
ดูลมดูลมดูลม
ดูลม ใช่ไหมครับหลวงตาเห็นประโยชน์อยากจะขยายต่อไป
ใช่ หลวงตาก็เลยทางกับ ภาคสามตำรวจภาคสามเนี่ยนะ
ครับ
รองผู้บัญชาการภาคสาม พลพลตำรวจโทอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
เขานำร่อง
ฮะฮะ
เขานำร่องให้ทำให้ดูใช่ไหม
ไม่ไม่กูนี่แหละนำร่อง แล้วทีเนี้ยก็เลยบอกว่าอยากให้ขยายไปเพราะมันจะลดการสูญเสียได้มาก
ใช่
ครับ
โดยเฉพาะความสูญเสียเรื่องรถ ชนกันอุบัติเหตุ หรือชีวิต
อืม
ครับ
ทรัพย์สินต่างๆเห็นไหมมันลดได้หลายหมื่นล้าน
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
เข้าใจไหม มา
ไปแล้ว
มา
เอาไม่อยู่
มา
เอาไม่อยู่
มา ทีนี้ก็เลย เอ่อก็เลยอยากขยายไป แปดจังหวัดคือภาคสาม
ครับอืม
ครับ
แล้ววันที่เจ็ดนี้ หลวงตาก็จะมอบเงินให้
อืม
จังหวัดละ นำเมื่อก่อน หกหมื่น บาทต่อจังหวัด
ครับ
อืม
ที่อุบลปีหนึ่งนะ
อืม
อ่า
ปีนี้หลวงตาเลยว่าให้ พวกเครื่องไม้เครื่องมือหรือ
ครับ
อะไรเขาเรียกอะไรที่แจ้งเบาะแสเข้าไปเนี่ย
อุปกรณ์เขาเนาะ
อ่าใช่
ครับ
จังหวัดละหนึ่งแสนบาทนะแปดจังหวัดเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ปีนี้ก็เลยวันที่เจ็ดก็จะมอบพร้อมกันกับทหารนี่แหละเนาะ
อ๋อ
เออคือมันมันดีมากๆเลยโครงการนี้
ครับ
แล้วมีมีองค์กรไหนเข้ามาช่วยเหลือไหมครับ
เห็นไหม ไม่ไม่อ๋อมีวิริยะ
อ่าใช่มีวิ
เออ
วิริยะประกันภัยวิริยะประกันภัยนี่เขาทำอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เรื่องเมาไม่ขับ
อืม
เรื่องการสูญเสียชีวิตหรือทรัพย์สินของของเรา
เออ ครับ
ครับ
เห็นไหมวิริยะประกันภัยเขาทำมานาน
อืม
ซึ่งได้ผลดีมากนะ อ่างานนี้ก็วิริยะประกันภัย
ครับมีส่วนร่วมเข้ามา
เนาะ มีส่วนร่วมประมาณสองสามหมื่นนี่แหละ
เป็นพันธมิตร
ลดอุบัติเหตุ
หรือยังไงไม่รู้กูยังไม่ได้เจรจา
ไม่ก็คือถ้ามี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 แจ้งไปทางมีมีถนนชำรุดไฟเสียอะไรเนี่ยฮะ
ประมาณนี้
แจ้งไปทางวิริยะเนี่ยเขาจะเข้ามาซ่อมส่งบุคลากรอะไรเข้ามาซ่อม
อืมไม่รู้ตอนอันนี้ต้องไปคุยกัน
ใช่ครับหลวงตา
แต่หลวงตามีหน้าที่คืออ่าหาเงินอ่า
ให้
ครับ
อ่าทำตรงนี้มากกว่าส่วนเรื่องงานเทคนิคเรื่องพวกนี้หลวงตาไม่เป็น
ให้กับตำรวจ อ่า
ครับครับ
ไม่รู้ไม่รู้
นะไม่มีความรู้เรื่องนี้
อืม
ครับ
อาจจะมีความรู้ที่สนับสนุน เรื่อง
ลดอุบัติเหตุเนี่ย
ของดีๆของที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตต่อทรัพย์สินของคนมากกว่าเนาะ
อืม
ครับ
ครับผม
หลวงตาก็เลยว่าวันที่เจ็ดนี้จะมอบพร้อมกันเนาะ
อืม
วิริยะประกันภัยเนาะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นงานถนัดของวิริยะที่ป้องกันทรัพย์สินป้องกันชีวิตของของเรา
อืม
ของประชาชน
อยู่แล้ว
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ครับ
วิริยะประกันภัยเนาะ
ครับ